เอ้แรปแรปเข้าไปดูเคข้างในหน่อย
เออมึงคุยอยู่ข้างในน่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เคขอบคุณมากครับพี่ตำรวจทุกคน
ขอบคุณมากครับพี่ตำรวจทุกคนครับ
เคลียร์แล้ว
ขอบคุณครับผม
อะไร
ไหนอะเคลียร์อะไร
สวัสดีครับช่างแม็กสวัสดีครับช่างตีสวัสดีครับ โดนโดนอะไรโดนอะไรอีกเนี่ยโดนอะไรอีกเนี่ย
จบแล้วเหรอ
ออกไปเลยมึงรีบไปเลย
เนี่ยผบอยู่นี่ไงตีคุยกับผบดิ
ครับอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเชิญด้านในดีกว่าครับ
ร้านนี้ต่อดีกว่า
โอ้เยอะเหลือเกิน
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ลุงเอ่อลุงเขาชื่ออะไรแล้วนะ
แบ็กจูเดอร์
อ่ะโอเคครับ
มีที่นั่งไหมผมอยากยืนคุยอ่ะ
เออนี่นะครับข้างในข้างในอ่า
ตรงนี้เลยครับ
แต่ไม่อยากยืนคุยด้วยนะเรื่องจริง ผมก็อี้เปียกอะผมนั่งไม่ได้
เชิญครับ
โอเคครับ คืออย่างนี้ จากที่ ลูกน้องผมเนี่ยเขาได้พูดถึง ฝีมือของช่างทั้งสองคนแล้ว แล้วก็รองผบผมก็คุยสัญญาเบื้องต้นไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า คือผมก็เลยมีข้อเสนอเพิ่มเติมมาให้ ก็คือ หลังจากเนี้ย เราทำสัญญากัน ทางช่างสองคน จะต้อง มาจูนรถให้สอนอทุกคัน แต่ห้ามรับงานนอกเลยนะครับ
เออตอนแรกไม่ได้คุยไว้อย่างนี้นี่
อันนี้คือผมมาเสนอให้ครับ
มาเสนอใหม่ไง
แล้วแล้ว แล้วสิ่งที่ว่าได้รับอะครับ คืออะไร
ก็ราคาที่แพงขึ้นเนี่ยครับ
เท่าไหร่ล่ะครับ ราคาที่แพงขึ้น
เสนอราคามาเลยครับ
คุณจะจ่ายให้เท่าประชาชนมีเงินรวยๆได้ยังไงเศรษฐี millionaire แต่แต่ละคน
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าว่าในประเทศกับเงินในสอนอผมเนี่ยอะไรเยอะกัน
คุณยังเจ็ดแสนห้าคุณยังอ้ำอึ้งเลยกว่าจะได้เจ็ดแสนห้าผมต้องพูดนู่นนี่นั่นแต่
เมื่อวานรองผบเขา รองผบเขาอยู่แต่เขาไม่รู้เรื่องการเงินข้างในนี่ครับ
ประชาชนผมดีดนิ้วผมได้ละเก้าแสนเขาพร้อมจ่าย
ไม่ได้ขายรถอยู่เลยเมื่อกี้
เออได้ข่าวว่าจะขายรถด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ เห็นบอกว่าจะไม่มีตังค์ถึงขั้นจะขายรถเลยนะครับคุณบ
โอ้โห
บ
คือรถมันไม่ได้ขับนะครับ
แม็กลาเรนอะ ไม่จัดแล้วเขาบอกว่างานมันขัดขัดสนถึงขั้นต้องเอารถ
เออสอนอแล้ว
ใช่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 
โอ้ย
คุณมั่นใจหรือเปล่าคุณจะมาซื้อตัวช่าง
เอ้าไอ้
ไม่รู้นะอันนี้อยู่ที่พวกคุณผมมาเสนอให้เฉยจะรับ
ก็ผมยังไม่รู้ตัวเลขอะครับผมยังไม่รู้ตัวเลขเลย
ให้ให้ไปคุยกันก่อนไหมครับเรื่องราคาเสนอราคามาเลย
จะจ่ายไหวเปล่าต้องถามก่อน
ก็ลองลองลองเสนอมาดูครับลองเสนอมาดูลองเสนอมาดู
เออหายไอ้เหี้ย มาแล้ว
คือต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ารถ ทั้งสองคันทั้งหมดเป็นฝีมือของช่างประจำ อ่า โรงงานของเรา ก็คือช่างแม็ก
ที เอ็ม
เป็นฝีมือของเขาครับ ที เอ็ม Racing Car เป็นฝีมือเขาครับ คือณตอนนี้ผมยังไม่ตัวเองโอยังไม่รู้เกี่ยวกับว่าการจะเพิ่มรถอะไรดีหรือไม่ดี แต่โอรู้แค่คุณสมบัติของ พอร์ตเฉยๆโอรู้โอจำไว้โอจำได้ว่าพอร์ตมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ซึ่งแต่โอก็ไม่เคยปรับเลย ดังนั้นมันก็เป็นการแยกได้นี่ คุณก็ซื้อตัวช่าง แม็กไป แล้วเขาให้จูนรถสำหรับคุณแล้วเขาห้ามรับงานนอก อันนี้ผมก็มอง
ไม่แต่อันนี้คือที่ผมต้องทำใน นี้ เพราะผมไม่สามารถรู้ได้ว่า อ่า ช่างเขาอาจจะสอนกันเองหรือเปล่า ให้ไปใช้สูตรเดียวกันถูกต้องไหมครับ
ช่างไม่ช่างไม่ข่มกันเองหรอกครับ ช่างไม่สอนกันเองหรอก เรียนรู้ตัวเองดีที่สุด ช่างมีจุดดีจุดเด่นแตกต่างกันครับระหว่างว่าสองคนกับลุงนะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นลองไปคุยกันก่อนดูก่อนไหม เราค่อยกลับมาคุยกันว่าข้อเสนอจะเป็นยังไง
ได้ครับไม่มีปัญหา
อ่า แต่ข้อเสนอผมคือผมเสนอไปแบบนี้โอเคนะครับ
เม็ดเงินเลขเท่าไหร่ก็ได้ถูกต้องไหม
อ่าลองลองเสนอมาดูครับ ลองเสนอมาดู
อ้าวยังพูดลองเสนอแล้วแล้วบอกว่าลองเรียนได้
ผม ถ้าสมมติแบบคันละสามล้านอย่างนี้ใครจะไปว่าไหวล่ะเออ
โอเคโอเคได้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 เอาเปิดประตูให้ผมนะครับ
ประตูเข้ามา
ตอนเนี้ยพวกเราทุกคนอ่ะต้องขึ้นไปหากล่องจูนด่วนๆเลย
เปิดประตูสิตลอด
เปิดแล้วครับ
ตำรวจมีแผนที่หนึ่งขายไหมครับ
เปิดอะไรอ่ะ
ของผิดกฎหมายไม่ใช่
เอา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 
จะแขนขาด ได้ไงพวกไอ้บอลเนี่ยไอ้เต๋
เฮ้ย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 โอ้โหใจหายใจความ
เกินเกินจะแตกมือจะแตก
ตูมก็
ระเบิด
ตูม
อีกไม่นาน
รออีก
ไม่นาน
รออีกสองวัน รออีกสองวันจะซื้อเครื่องใหม่แล้ว รออีกสองวันสองวันสองวัน